สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนา พี่น้องวันพุธวันที่ 2 เมษายน 2025 นะครับวันนี้เป็นวันพุธในสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรตจะนำบทอ่านจากจดหมายโดยนักบุญมักซิมัสอธิการในหัวข้อบอกพระเมตตาของพระเจ้าต่อคนบาปที่กลับใจท่านได้อธิบายไว้ได้แนะนำไว้ดังนี้ก็บอกว่าพระคริสต์เจ้าได้ประกาศว่าพระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้กลับใจใช้โทษบาปไม่ใช่เสด็จมาเพื่อผู้ชอบธรรมเพราะว่าผู้มีสุขภาพดีไม่ต้องการหมอแต่เป็นคนป่วยที่ต้องการพระองค์ยังได้ประกาศว่าพระองค์เสด็จมาตามหาแกะที่หายไปโดยเฉพาะพระองค์ถูกใช้มาเพื่อแกะที่หายไปจากชาติอิสราเอลพระองค์ยังได้ทรงกล่าวเป็นปริศนาในคำเปรียบเทียบเรื่องเหรียญเงินพระองค์ตรัสว่าจุดมุ่งหมายในการเสด็จมาก็เพื่อจะได้ทำให้รูปภาพของพระมหากษัตริย์ที่มัวหมองเต็มไปด้วยความสกปรกของบาปนั้นกลับแจ่มชัดขึ้นพระองค์ตรัสว่าท่านจงแน่ใจเถิดว่ามีความชื่นชมยินดีในสวรรค์เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจใช้โทษบาปเพื่อเป็นบทสอนในเรื่องนี้พระองค์ได้ทรงช่วยชีวิตชายผู้หนึ่งที่ตกอยู่ในเงื้อมือของโจรผู้ร้ายถูกปล้นและถูกทำร้ายอาการปางตายพระองค์ได้ทรงเทเหล้าองุ่นและน้ำมันบนบาดแผลพันผ้าเรียบร้อยนำเขาขึ้นหลังลาแล้วพาไปยังที่พักคนเดินทางเพื่อให้เงินเจ้าของที่พักไว้พอสมควรให้รักษาเขาสัญญาว่าเมื่อกลับมาจะชำระค่าใช้จ่ายที่เกินนั้นให้พระองค์ได้ตรัสถึงพระบิดาซึ่งเป็นองค์ความดีว่าพระองค์ทรงรู้สึกสะเทือนพระทัยทรงสงสารลูกที่หลงผิดซึ่งกลับมาและเป็นทุกข์เสียใจในความผิดพระองค์ได้ทรงสอนได้ทรงสวมกอดลูกที่หลงผิดให้สวมเสื้อผ้าอย่างดีอีกครั้งหนึ่งให้สมศักดิ์ศรีและไม่ได้ติเตียนถึงบาปผิดของเขาเลยเช่นเดียวกันแกะตัวหนึ่งในร้อยจากฝูงแกะที่พลัดฝูงไปนั้นพระองค์ทรงพบกำลังเตร็ดเตร่อยู่ตามเนินเขาพระองค์ได้ทรงนำแกะตัวนั้นมาอย่างคอกไม่ใช่ด้วยการไล่ต้อนให้แกะเหน็ดเหนื่อยแต่พระองค์ทรงจับแกะนั้นใส่บ่า แบกกลับมายังฝูงอย่างปลอดภัยด้วยความสงสาร เช่นเดียวกันพระองค์ตรัสว่าพวกท่านทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยจากการแบกภาระหนักจงมาหาเราเถิดเราจะให้พวกท่านได้พักผ่อนและหายเหนื่อยจงรับแบกแอกของเราพระองค์ทรงหมายถึงพระบัญญัติของพระองค์หรือที่ถูกต้องมากกว่าหมายถึงชีวิตทั้งหมดซึ่งพระองค์ทรงสอนเราในพระวสารต่อจากนั้นพระองค์ตรัสถึงภาระหนักซึ่งหมายถึงการงานรวมทั้งการใช้โทษบาปด้วยแท้จริงพระองค์ทรงยืนยันว่าแอกที่เราให้ท่านนั้นแบกง่ายและภาระที่เราให้ท่านนั้นก็เบาแล้วพระองค์ทรงสอนเราด้วยความยุติธรรมและพระทัยดีของพระเป็นเจ้าเตือนให้เราเป็นเหมือนพระบิดาเจ้าสวรรค์คือเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ครบครันและเมตตากรุณา พระองค์ตรัสว่าจงอภัยโทษแล้วท่านจะได้รับการอภัย จงทำกับผู้อื่นเหมือนดังที่ท่านปรารถนาให้ผู้อื่นทำกับท่านครับ เป็นคำสอนที่เข้าใจง่ายนะไม่ซับซ้อนอะไรนักบุญมักซิมัสอธิการก็พูดชัดเจน พระเมตตาของพระเป็นเจ้าต่อคนบาปที่กลับใจ และจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าพระเยซูเจ้านั้นพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ด้วยจุดประสงค์ก็คือการไถ่บาปก็คือมาช่วยเหลือคนบาปนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อคนบาปคนหนึ่งคนบาปในที่หมายถึงคนที่ทำผิดคนที่ทิ้งพระเป็นเจ้าคนที่กระทำไม่ถูกต้องเมื่อเขากลับใจนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ดีพระทัยและก็ชื่นชมยินดีแล้วก็หลายครั้งในพระวรสารเราก็เห็นพระองค์ก็ยกเปรียบเทียบจะเป็นเรื่องภาษาโบราณบอกเรื่องลูกล้างผลาญใช่ไหมที่แบ่งสมบัติแล้วก็ออกไปเที่ยวเตร็ดเตร่สำเร็จเทเมา แล้วก็ผลที่สุดแล้วก็ยากลำบากไม่มีที่อยู่ไม่มีอาหารกินต้องไปกินอาหารหมูก็อะไรดังที่เราทราบ และเมื่อเขาสำนึกนะเมื่อเขาสำนึกแต่อันนี้สำคัญเมื่อเขาสำนึกก็คือการกลับใจ และคิดถึง สถานะของตนเองที่เคยมีคือในฐานะเป็นบุตรของพระบิดาของบิดาของตนนั้นเขาก็คิดว่า อยากกันนั้นเลยกลับบ้านนะกลับบ้านดีกว่าไปหาบิดาแต่ว่าไปในฐานะ ไม่ใช่ สิทธิ์ของลูกชายอีกต่อไปแต่ไปฐานะมาเป็นคนรับจ้างคนใช้ มาทำงาน อยู่กับบิดาไม่เรียกร้องสิทธิใดๆนั่นคือกลับใจอย่างแท้จริง ยอมรับในข้อบกพร่องที่ตนทำ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบิดา ก็ เหมือนพระเป็นเจ้านะครับก็ดีพระทัยที่ลูกของตนกลับมาแล้วก็ชื่นชมยินดีจัดงานเลี้ยงอะไรต่างๆเราก็ทราบแล้วนะครับนี่ลักษณะของพระเป็นเจ้าที่บอกว่าพระองค์นั้นทรงดีพระทัยพระองค์นั้นมีความเมตตาต่อคนบาปเพราะเป็นพระภารกิจของพระองค์ที่จะต้อง ช่วยเหลือดูแลแล้วก็เอาใจใส่นะครับหรือเรื่องแกะที่หายไปวันนี้ที่บอก หลงฝูงไป ออกนอกลู่นอกทางก็พระองค์ติดตามเมื่อพบแล้วก็ไม่ได้เฆี่ยนตีไม่ได้ดุด่าอะไรก็หนำซ้ำแบกยกขึ้นบ่าแบกแล้วกลับมาอย่างฝูงอย่างบ้านอย่างให้อยู่กับฝูงของตนเองครั้งหนึ่งนี่คือพระเป็นเจ้านี่คือน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าก็เปรียบเทียบในความเป็นจริงตามภาษามนุษย์อย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องในเทศกาลมหาพรตนี้เราก็เป็นโอกาสที่เราจะสำนึกเราจะกลับใจและเราจะ ในพระพรของพระองค์นั้นเราจะเจริญชีวิตด้วยความเข้มแข็งพยายามที่จะไม่ออกนอกลู่นอกทางดังที่ได้บอกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด